1. มองทุกเรื่องให้มีความสุข คุณอาจเคยเห็นบางคนที่มีความสุขกับดอกหญ้าริมทางเท้า หรือกลิ่นดินหลังฝนตกคนเหล่านี้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้ช้าลงให้ความสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในเวลาที่พวกเขาเห็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความสุขช่วงเวลานั้นจะกลายเป็นเวลาที่สำคัญแม้กระทั่งในยามลำบากพวกเขาจะไม่หลีกหนีแต่จะเผชิญหน้ากันมันด้วยมุมมองในแง่บวก 2. ไม่คิดเล็กคิดน้อย คนที่มีความสุขมักจะไม่คิดเล็กคิดน้อยเพราะในความเป็นจริงเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และถ้าสิ่งนั้นอยู่เหนือการควบคุมของคุณการตอบสนองคนอื่นๆไม่เป็นดั่งใจคิดการเรียนรู้ ที่จะไม่สนใจบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น 3. ชอบความท้าทาย ความท้าทายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมหรือการทำอะไรโลดโผนแต่หมายถึงความท้าทายที่จะลุกขึ้นสู้และต้องทำให้ดีขึ้นกว่าในเวลาที่พวกเขาล้มเหลวแม้มันจะยากและต้องใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จพวกเขายังคงมองว่าอุปสรรคเหล่านี้คือช่วงเวลาที่ท้าทายตัวเอง 4. รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร การจะทำความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เป็นจริงได้จะเป็นต้องมีเป้าหมายและลงมือทำเพื่อให้บรรลุอันดับแรกคุณต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและทำไมถึงต้องการเมื่อหาคำตอบได้แล้วก็ค่อยลงมือทำซึ่งการทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือต้องการย่อมทำให้เกิดความสุข 5. รายล้อมไปด้วยคนที่มีความสุขเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนที่มีความสุขถึงมีความสุขได้ตลอดเวลาส่วนหนึ่งเพราะคนรอบตัวพวกเขาเป็นที่มีความสุขนั่นเองคุณเองก็เช่นกันถ้าคนรอบข้างมีความสุขก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเองด้วยคุณสามารถเรียนรู้วิธีคิดและการกระทำของคนที่มีความสุขได้แม้ในความเป็นจริงเราจะเลือกเฉพาะคนที่มีความสุขไม่ได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนแนวคิดหรือสร้างบรรยากาศแห่งความสุขเองได้ 6. ดูแลตัวเองเพราะร่างกายและจิตใจมีความเชื่อมโยงกันถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองแล้วจะเอาพลังจากไหนมาทำให้ตัวเองมีความสุขเมื่อคุณได้นอนหลับเต็มอิ่มกินอาหารดีๆและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะส่งผลดีต่อสภาพจิตใจและทำให้มีความสุข 7. รับมือกับปัญหาในเชิงบวกหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนต้องเจอคือการเผชิญกับปัญหาคนที่มีความสุขจะตอบสนองต่อสถานการณ์แย่ๆในเชิงบวกบางคนจะเตือนสติตัวเองอยู่เสมอเช่นฉันทำได้ฉันพร้อมที่จะสู้และอื่นๆพวกเขาจะไม่มองปัญหาว่าเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่ไม่มีวันพิชิตได้แต่จะมองหาวิธีที่จะเดินไปให้ถึงจุดสูงสุด 8. ให้มากกว่าที่ใช้คนที่มีความสุขมักจะมีความสุขเมื่อได้เป็นผู้ใช้เพราะพวกเขารู้ว่ายิ่งให้ยิ่งมีความสุขการให้หรือการช่วยเหลือคนอื่นๆจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดความสุขที่แท้จริง 9. ไม่กลัวความเสี่ยง เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยปราศจากความเสี่ยงถ้าไม่กล้าเสี่ยงตั้งแต่แรกความสำเร็จอาจไม่มีวันเกิดขึ้นคนที่มีความสุขจะไม่กังวลในเรื่องนี้ แต่พวกเขาจะชิลมากกว่าแม้รู้ว่าจะต้องเจอความเสี่ยงก็ตามอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าพวกพรอมจะรับมือกับปัญหาไม่ว่าจะดีหรือร้ายแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะลงมือทำอะไรพวกเขาจะไม่รอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบแต่เลือกที่จะใช้ช่วงเวลานั้นทำให้เต็มที่และทำด้วยความตั้งใจ 10. สร้างสัมพันธ์กับคนอื่นๆ นอกจากจะรายล้อมไปด้วยคนที่มีความสุขเหมือนเหมือนกันแล้วการสร้างสัมพันธ์ หรือได้รู้จักกับคนอื่นๆ ก็ทำให้พวกเขามีความสุขถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงลองหาโอกาสทำความรู้จักกับคนอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับสายงานของตัวเองดูบ้าง ทั้งนี้ถ้าอยากเพิ่มความสุขให้การใช้ชีวิตลองนำทั้ง 10 ข้อนี้ ไปปรับใช้กับตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าผลตอบแทนที่ได้มันมากกว่าที่คิด